Morning นะคะ เพิ่งตื่น ก็วันนี้ข้างนอก ตอนเช้าฝนตกนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกไปไหนเป็นพิเศษนะคะ มาดูกันนะคะว่าชีวิตในหนึ่งวัน ทำอะไรบ้าง หิวข้าวแหละ ไปกินข้าวกันดีกว่า นะคะ เขา จริง เราก็จะไปทำอาหารเช้ากัน วันนี้นะคะก็จะกินง่ายๆ เป็นไส้กรอกแล้วก็ ไข่ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มี ภารกิจที่ต้องทำกันนะคะ นั่นก็คือ <laughs> ซักผ้า แล้วก็มีออกไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ ไปกัน หน้าผากสะท้อนแสง เอาผ้าเข้าเครื่องซักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไป ซื้อของนะคะระหว่างรอผ้าปั่นอยู่ วันนี้ก็ฝนตกไปตอนเช้านะคะ บรรยากาศก็เลยเฉอะแฉะนิดนึง เราจะมาซื้อของกันที่นี่นะคะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ สีม่วง โอ้ ร้อน ยี่ห้อนี้แล้วกันเนาะ ทาดา ไม่อยากเชื่อนะคะ มีของผักเขียว แกงแดง แกงเขียว แกงคารี มัสมั่นนะคะ ราคานั้นอยู่ที่ 2.19 น่ากิน เดี๋ยวมาเช็คผ้าซะหน่อยนะคะ ว่าเหลืออีกกี่นาทีเนาะ ก็เดี๋ยว ไปเอาแพ็กเกจก่อนดีกว่าเนาะระหว่างรอผ้า ของเยอะมาก แพ็กเกจรูม สุพานิกา เคส iPad กาแฟ Starbucks นั่นเองนะคะ ดึง ก็ดึง เดี๋ยวก็จะมาติดฟิล์ม iPad กันนะคะ ใช้ตัวนี้นะ ฮะ เล็บหลุด ก็ลงเลยนะคะ ว้าว ตื่นเต้น ฮะ ผิดรุ่น เลิศจ้า นี่มันคืออะไรอะ iPad Air ฮ่าฮ่าฮ่า เลิศ โอ้ยอยากจะบ้าตาย คือด้วยความที่สั่งของไม่อ่านให้ละเอียดนะคะ เพิ่งจะอ่านในกล่องว่ามันคือ iPad Air แต่อันเนี้ยคือ iPad เท่าไหร่อะ iPad 7 นะ ถ้าจำไม่ผิดอะ My god มันก็เลยเหลือนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร หวังว่าเคสเนี่ยคงจะสั่งถูกนะ ถ้าผิดอีกก็ไม่เป็นไรค่ะ Yeah! เย้ อย่างน้อยๆก็ สั่งเคสถูกรุ่น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ หน้าจอจะผิดรุ่นก็ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เหลื่อมล้ำกันนิดเดียว ไปจัดดอกไม้กันดีกว่า
Oh, the moon pales in comparison to you. And I don't know what I should do. Love always feels like it gets in the way. Hanging out, but we got nothing to say. See you tomorrow, love you through sorrow. Leave me some breadcrumbs and I swear I'll follow you. The right way is feeling so wrong, but the right way should lead me to you. 'Cause if it's true, I don't know what I'll do. Oh, the moon pales in comparison to you.
ดอกนี้ไว้ตรงนี้ นะคะ
And I wanna spend the rest of my
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ลงไปเอาผ้ากัน
Your eyes look like the stars. The sky is jealous, taking it too far. It's overwhelming. No matter how high we go, I'll find my way back to you.
This is the end.
What nonsense, darling. Why, I fixed you up last night, and I'll do it again.
ทาดา ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้อากาศดีนะคะ หลังจาก ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะ
Leaving here so soon.
ก็เลยกะว่า เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นกันนะ การเดินเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกัน
When I see you stay right here today.
ไปกัน
See
มาที่เดิมอีกแล้วนะคะ
all the stars
อันนี้คือ Whole Foods ที่เรามาเมื่อกี้นี้ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ เดินไปตรงข้างหน้าตรงนั้นนะคะ ก็คือเซ็นทรัลพาร์คนั่นเอง ดูท้องฟ้าดิ อย่างกับคนละวัน จากเมื่อกี้เลยอะ ถึงแล้ว
All my bags are packed,
คืออากาศแบบอุ่นขึ้นเยอะมากอะ
to go. I'm
หิมะก็เลยละลายหมดแล้วนะคะ
standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blown his horn.
Ready, I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you're away from me.
อิ่มมาก ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีมาก ดูแบบ หลายเรื่องมากเลย ตอนนี้ก็ดูซีรีส์เกาหลีจบเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ตอน ก็ตอนนี้นะคะก็จะมา ทำ photobook นะคะ ของปี 2020 ที่ผ่านมา ก็คือแบบ ไปปริ้น รูปมานะคะ เป็นรูปจากปีที่แล้วนะคะ ปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ ทำอะไรบ้าง ก็ จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอามาแปะ แล้วก็เขียนความรู้สึก ที่เรารู้สึกในวันนั้น หรือว่าเหตุการณ์ที่เราพอจะจำได้นะคะ ไว้ใน โฟโต้บุ๊กเล่มนี้นะคะ หุ่นตอนนั้นแบบ ดูสิ คิดถึงหน้าร้อนมากเลยอะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา1 ทุ่ม กว่าๆแล้วนะคะ ปกติเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ออกกำลังกายนะคะ ไปเจอคลิปหนึ่งใน IG มานะคะ เป็นคลิปเต้นเพลงของโรเซ่นะคะ ชื่อเพลงกร เป็นท่อนแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมา หัดเต้นเพลงนี้กัน มาลองดูกัน มันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะ search คำว่า Rose Gone Dance Tutorial นะคะ มันก็จะออกมา เป็นของคนนี้นะ ดูตามคลิปเขานะคะ ว้าว โอ้ย คอจะเคล็ดไหมเนี่ย All my love is one day.
โธ่ จะได้ไหมเนี่ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นคลิปเต้นเต็มๆนะคะ ก็ติดตามได้ใน IG นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลา ไป อาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และภารกิจสุดท้ายนะคะของค่ำคืนก็คือ ซีรีส์เกาหลีนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ใครยังไม่ดูแนะนำให้ดูนะคะ ชื่อเรื่องว่า Penthouse นะคะ จะออกแนวแบบน้ำเน่าน้ำเน่าแบบสุดๆเวอร์เวอร์เลยอะไรเงี้ย ช่วงนี้ติดมาก อันนี้คือซีซั่น2นะคะ ซีซั่น1จบไปแล้ว ซีซั่น2เพิ่งมา ได้ตอนที่4นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Oh, the moon pales in comparison to you.